สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณิชชิษา เสงี่ยมเกตุแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำ อายุ 9 ปี เรียนอยู่ชั้นป .4 ค่ะ พอทีมงานโทรมาปุ๊บ บอกว่าหนูได้ผ่านเข้ารอบ ซีซั่น3รายการไมค์ทองคำหนูก็ดีใจมากเลยค่ะ ปีนี้มาแก้ตัวแล้วหนูก็อยากเจอลุงโน้ตแล้วก็พี่สุนารีแล้วก็ครูสลาค่ะ คือพ่อแม่เขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กนะคะ แต่ว่า หนูว่าจะหาเงินร้องเพลงให้พ่อถึงแม้ หนูจะตัวเล็กแค่นี้ หนูก็จะหาเงินให้พ่อแม่ค่ะ หนูอยากจะบอกพ่อแม่นะคะ ว่าหนูรักพ่อกับแม่ค่ะ และหนูก็ขอบคุณที่พ่อแม่ให้หนูเกิดมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ถ้า รอบหน้าหนูได้มาใหม่ หนูจะทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ
แล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
สาวนครชัยศรีค่ะ
สาวนครชัยศรีเพลงนี้เด็กๆชอบร้องมากนะคะ พร้อมนะลูกนะ
พร้อมค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องลั่นพี่เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี พี่ลืมแล้วหรือเมืองนครชัยศรี ว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขีอยู่ทุกวี วัน แสง ตะวันไม่ทันลับป่าพี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรักฟังใจผูกพัน พี่ลืมแล้วส้มโม ที่เคยว่าหวานกลับคืนคมไปแล้วหรือ นสัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ลืมส้มโม ว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วหรือจึงคิดชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรีพี่ลืมมาแล้วหรือไร ไปเพลินสามพรานเมืองใหม่ ดูหรือใจ ไม่มีแน่นอน
โอ้โห
เด็กจริงวะเนี่ย อายุเท่าไหร่30
9ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เก่งจังเลยค่ะลูกน้ำ
ขอบคุณค่ะ
นะคะโดยเฉพาะตรงที่บอก พี่ลืมแล้วลองร้องใหม่ทีลูกพี่ลืมแล้ว
พี่ลืมแล้วส้มโม ที่เคยว่าหวาน
เพราะมากเลยลูกๆออกจมูกนาสิก ไม่มีคำแนะนำอะไรนะลูกนะเพราะว่าหนูมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็เก่งด้วย ก็รอแค่ประสบการณ์ที่จะเคี่ยวให้มัน ได้ดีมากกว่านี้นะคะ
โอ้โหเพลงแบบนี้ แล้วหนูร้องต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยสนับสนุนเด็กรู้จักคุณค่าของเพลงลูกทุ่งรุ่นก่อนๆผมว่าคนที่ร้องเพลงนี้น่าจะอายุมากกว่าแม่ของน้องลูกน้ำด้วยซ้ำไป หนูร้องไม่รู้จะพูดไงลุงโน้ตร้องไม่ได้ อยากจะเอาตัวนี้สับใส่ถุงแยกน้ำไปกินที่บ้านเลย ครูสลาเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จะติตรงไหนร้องดีทุกอย่างแล้ว รอแค่เป็นสาวครับเก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมกันเลยนะคะ
ครับ ผ่านครับ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
มีเรื่องนี้ด้วย
ตื่นเต้นไหมลูก เป็นไงบ้าง ตื่นเต้น สุดยอด
9ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เก่งจังเลยค่ะลูกน้ำ
ขอบคุณค่ะ
นะคะโดยเฉพาะตรงที่บอก พี่ลืมแล้วลองร้องใหม่ทีลูกพี่ลืมแล้ว
พี่ลืมแล้วส้มโม ที่เคยว่าหวาน
เพราะมากเลยลูกๆออกจมูกนาสิก ไม่มีคำแนะนำอะไรนะลูกนะเพราะว่าหนูมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็เก่งด้วย ก็รอแค่ประสบการณ์ที่จะเคี่ยวให้มัน ได้ดีมากกว่านี้นะคะ
โอ้โหเพลงแบบนี้ แล้วหนูร้องต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ ผู้สั่งสอน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยสนับสนุนเด็กรู้จักคุณค่าของเพลงลูกทุ่งรุ่นก่อนๆ ผมว่าคนที่ร้องเพลงนี้น่าจะอายุมากกว่าแม่ของน้องลูกน้ำด้วยซ้ำไป หนูร้องไม่รู้จะพูดไงลุงโน้ตร้องไม่ได้
ล้านพี่เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี พี่ลืมแล้วหรือเมืองนครชัยศรี ว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขีอยู่ทุกวี วัน แสง ตะวันไม่ทันลับป่าพี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรักฟัง ใจผูกพัน พี่ลืมแล้วส้มโม ที่เคยว่าหวานกลับคืน
แล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
สาวนครชัยศรีค่ะ
สาวนครชัยศรีเพลงนี้เด็กๆชอบร้องมากนะคะ พร้อมนะลูกนะ
พร้อมค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เสียงครวญเพลงบรรเลงร้อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณิชชิษา เสงี่ยมเกตุแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำ อายุ 9 ปี เรียนอยู่ชั้นป .4 ค่ะ พอทีมงานโทรมาปุ๊บ บอกว่าหนูได้ผ่านเข้ารอบ ซีซั่น3รายการไมค์ทองคำ หนูก็ดีใจมากเลยค่ะ ปีนี้มาแก้ตัวแล้วหนูก็อยากเจอลุงโน้ตแล้วก็พี่สุนารีแล้วก็ครูสลาค่ะ คือพ่อแม่เขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กนะคะ แต่ว่า หนูว่าจะหาเงินร้องเพลงให้พ่อถึงแม้ หนูจะตัวเล็กแค่นี้ หนูก็จะหาเงินให้พ่อแม่ค่ะ หนูอยากจะบอกพ่อแม่นะคะ ว่าหนูรักพ่อกับแม่ค่ะ และหนูก็ขอบคุณที่พ่อแม่ให้หนูเกิดมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ถ้า รอบหน้าหนูได้มาใหม่ หนูจะทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ
คมไปแล้ วหรือนั้นสัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ลืมส้ม ว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วหรือจึงคิดชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรีพี่ลืมมาแล้วหรือไร ไปเพลินสามพรานเมืองใหม่ ดูหรือใจ ไม่มีแน่นอน
โอ้โห
เด็กจริงวะเนี่ย อายุเท่าไหร่30